สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้ครบกำหนด 1 เดือนกับ 3 วันนะครับ เลยอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับลำไย เดือนพฤศจิกายนนะครับ ออกมาเต็มที่แล้วครับ ออกมาสมบูรณ์แบบมากนะครับ สำหรับสารที่พ่นไปแล้วก็ การดึงดอก การเปิดตาดอกการดึงดอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปของ รุ่งลำไยใน YouTube นะครับ ติดตามผมได้ทุกช่องทางนะครับ เพจรุ่งลำไยหรือว่าช่อง YouTube รุ่งลำไยนะครับ เหมือนเดิมครับใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมนี่คือสูตรสำเร็จสูตรตายตัวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ปุ๋ยดอกดก แคลเซียมโบรอนเมจิกคิโลฟอร์ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะดึงดอกนะครับ ต่อจากนี้ไปก็น้ำนะครับก็จะใส่ทุก7วันนะครับ ใส่ทุก7วัน ถ้ามีฝนตกก็เว้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามผมได้ตลอดนะครับ ลองติดตามผมแล้วก็ลองทำตามดูนะครับ สูตรแห่งความสำเร็จไม่ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วนะครับ เพราะว่าทำเมื่อไหร่ก็ออกเมื่อนั้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะ เป็นการลดต้นทุนนะครับอาจจะ ลดต้นทุนด้วยการที่ ยาทุกอย่างจะลดเหลือครึ่งหนึ่งยกเว้นยาฆ่าแมลงนะครับ ปกติใส่1ลิตรต่อน้ำ 1,000 ลิตรก็อาจจะลดเหลือ ครึ่งหนึ่งนะครับเราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อจะได้ลดต้นทุนนะครับ ปุ๋ยทุกอย่างยาทุกอย่างที่พ่นไปนะครับลดครึ่งหนึ่ง ยกเว้นยาฆ่าแมลงแล้วก็ยาเชื้อรานะครับต้องใส่ปกติอยู่นะครับ ติดตามผมครับเดี๋ยวผมจะ พาทำครับ จะได้สำเร็จกันทุกคนนะครับ